สวัสดีครับ ช่องบ่าวณร้อยเกิดนะครับ มื้อนี้นะครับจะพาพี่น้องนะครับ ไปดูวอลเลย์บอลนะครับผม นี่เป็นบรรยากาศก่อนที่เข้าไปในสนามนะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ค้านะครับผม เพิ่นก็ได้มาตั้งเต็นท์ตั้งหยังขายแล้วพี่น้อง นี่เราผมพาย่างเข้าไปหน้าโบสถ์ร้อยเอ็ดนะครับ ย่างคนเล็กหน่อย บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับผม อากาศดีเลยครับ แต่เบิ่งว่าถ้าเขาไปแล้วเขาสิเข้าในสนามได้บ่ ต้องลุ้นกันนะครับ ว่าคนหลายบ่ เสียงแตกแซวๆผมก็นึกว่าหลายเติบเลยผมว่า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ น่ามาเที่ยวบ่เนาะพี่น้องนี่ร้อยเอ็ดนี่ นี่นะครับ บรรยากาศ อันนี้เป็นข้างหน้าหอโหวดนะครับ หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ บรรยากาศก็จะมีรถกู้ภัยมีหยัง นี่ก็หอโหวดทางเข้าหอโหวดครับ สูงอาดลาดพี่น้องทุกคนนะ เราก็ต้องย่างไปเรื่อยๆครับ ย่างนำก้นผู้สาวเสื้อส้มครับผม บรรยากาศก็มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมก็มีคนมาท่องมาเที่ยวหลายคนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ที่แรกผมว่าสิเข้าทางนี้แหละ
เข้าไม่ได้นะครับ
เข้าไม่ได้ครับ
อ๋อ
ต้องเข้าประตูสาย
ครับผม เข้าทางหน้าแม่นบ่ครับ ได้ครับผม ประตูหม่องนี้เพิ่นสงวนนะครับผม เพิ่นเข้าได้แต่เจ้าหน้าที่กับพนักงานครับผม ประชาชนทั่วไปหรือว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็ต้องย่างอ้อมไปทางหน้าประตูสาเกตนี่ครับผม คนมาหลายอยู่ครับ เจ้ามากอะพากันพาลูกพาหลานนะครับ มาเที่ยวมาเบิ่งวอลเลย์บอลนะครับ ผู้ใดเข้าก็เข้าเบิ่ง ผู้บ่ได้เข้าก็บ่ได้เข้าครับผม ผู้สาวหลายพี่น้องเบิ่งพู้นนะ เด็กน้อยสาวส่ำน้อย บรรยากาศก็เป็นตาอยู่พี่น้อง มื้อนี้มันก็ครึ้มๆเนาะ บ่แดดปานใดตอนผมถ่ายนี่ สะอาดสะอ้านดีครับผม สดชื่นนะครับ ย่างไปเรื่อยครับ นี่ก็เป็นประตูสาเกตนครนะครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าให้ย่างอ้อมมาเข้าทางหน้าสาเกตครับ นี่ครับ ผมก็ย่างมา สนามวอลเลย์บอลจะมีสองสนามครับ อีกสนามหนึ่งจะอยู่ข้างหลังนะ เป็นสนามซ้อมนะครับผม นี่ครับผมที่ย่างนี่ครับ ย่างเลาะไปนี่พี่น้อง อ้อมไปเรื่อยๆครับ สนามนี้ก็บ่ทันได้แข่งขัน สนามนี้น่าจะเป็นวอลเลย์บอลผู้หญิงบ่ นี่ครับ ก็มีแฟนวอลเลย์บอล ชาวไทย ชาวต่างชาติ ญี่ปุ่น เกาหลีก็มีครับ เขาเจ้าก็ตามๆ กันมานะครับผม แต่ว่าก็บ่หลายปานใดครับ ต่างชาติบ่หลาย เพราะว่ามันอยู่ไกลเมืองที่แบบว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ร้อยเอ็ดก็เป็นเมืองน้อยๆ นะครับเนาะ ก็ได้จัดกีฬานำเขาก็ถือว่าโชคดีนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่บนอัฒจันทร์ครับ เพิ่นถ่าเบิ่งวอลเลย์บอลนะครับผม เดี๋ยวผมพาไป ตรงนี้ก็ย่างเข้าไปเป็นทางเข้าครับ บรรยากาศก็ฮ้อนเด้อบัดพี่น้อง แดดออกเด้อบัดนี้ นี่ครับผม นี่เป็นประตูทางเข้า
โอ้ย
เดี๋ยวผม
คนขึ้นหลายแท้
สิพาพี่น้องแหย่เข้าไปดู สิเข้าไปได้บ่
เข้าไปเบิ่งได้บ่เนาะ คนหลายแท้
ไปนำเนี่ยครับผม นี่ครับ แหย่ แหย่ แหย่ไป แหย่ไป ไปเรื่อยครับผม ไปเรื่อย
คือเรื่องกันละ เข้าใกล้เลย
เอา สนาม สนามครับ เบิดสิทธิ์ครับ หมดสิทธิ์เลย ขึ้นไม่ได้เลย เอาพี่ใหญ่ ไม่มีที่จะเข้าเลย
เข้า ไม่มีที่เข้า
หมดสิทธิ์ครับ เข้าไม่ได้ครับ ไม่มีที่เข้า เต็มเบิดเลยครับผม คนหลายบ่ครับ เอาไว้แค่นี้นะครับเด้อ เดี๋ยวจะหาโอกาสถ่ายมาให้เบิ่งใหม่ครับผม